คางสั้นนะคะ แล้วก็จะดูหน้าบานค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ฉีดแล้วสวยเลยค่ะ <laughs> ไปดูรูปก่อนทำของพลอยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ มาทำคางที่ Morying Clinic ค่ะ อยากให้หน้าดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าเรียว หน้าดูละมุนขึ้น หวานขึ้น คุณหมอบอกว่าของพลอยเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องโหนกแก้มค่ะ ที่ใหญ่แล้วก็สูงมากเลยทำให้หน้าดูบานค่ะ แล้วก็หน้าไม่มีมิติ หน้าไม่หน้าไม่สมส่วนกันค่ะ
ซึ่งวันนี้หมอก็ฉีดเฉพาะเสริมบริเวณกระดูกนะคะ เพื่อให้แบบโครงสร้างกระดูกเขาแบบดู balance ขึ้นมาเพื่อรับกับโหนก คือสังเกตว่าคางมันจะไม่ได้แหลมออกมาตรงปลายอย่างเดียว แต่หมอเสริมด้านข้างเพื่อให้มิติความกว้างตรงเนี้ยกับความกว้างตรงเนี้ยมันจะมีสัดส่วนที่จะทำให้หน้าสวย
ฉีดแล้วสวยเลยค่ะ <laughs> ดูละมุนดูแบบดูดีค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ เข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เพราะว่าคุณหมอเขาก็จะดูเป็นเคสๆไปค่ะ ว่าแต่ละคนเนี่ยควรจะฉีดแบบไหน แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากได้คางแบบไหนเนี่ยสามารถนำรูปนะคะ มาให้คุณหมอดูนะคะ เดี๋ยวคุณหมอนะคะจะจัดให้เลยค่ะ Morying Clinic ตัวจริงที่เราเลือกค่ะ